สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รีบจดด่วน หวยเด็ด นิดหน่อยเลขพารวย สิบหกทับสิบทับหกสี่ สองตัว สามตัวตรง อย่าพลาด นิดหน่อยเลขพารวย ปล่อยเลขเด็ด เลขดัง สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ งวดนี้จับตา สองตัว สามตัวตรง สองเก้าแปด เก้าแปด อีกเพียงแค่สี่วันเท่านั้นก่อนที่จะถึงวันที่หวยสลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผล รางวัล สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ เจ้าแม่นักแนะแนวทางเลขเด็ดจากแอปพลิเคชัน TikTok อย่างนิดหน่อยเลขพารวย ก็ได้ปล่อยเลขเด็ดความฝันและเลขสูตรมาให้คอหวย และนักเสี่ยงโชคได้ลองตามกันต่อแล้ว ล่าสุด Bright Today ตรวจสอบ TikTok ของนิดหน่อยพารวย หลังไลฟ์สดครั้งล่าสุดพบว่าได้ให้แนวทางการเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่งวด สิบหก ตุลาคม หกสี่ ซึ่งมีตัวเลขที่น่าสนใจดังนี้ โดยงวดนี้เป็นเลขเด็ด สาม ตัวตรงของนิดหน่อยเลขพารวย มุ่งเน้นไปที่เลขเด็ดอย่าง สองเก้าแปด สองหกแปด และ สามเจ็ดศูนย์ ส่วนเลขเด็ด สอง ตัวตรงเจ้าตัวเผยชอบ เก้าแปด และอาจตัดจากเลข สาม ตัวเป็น สองเก้า สองหก หกแปด สามเจ็ด สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ ใครยังไม่ตามรีบตามด่วนเพราะเลขเด็ดจากนิดหน่อยเลขพารวยให้ถูกมาติดกันหลายงวดแล้วจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก bright ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ